ขา
ดอกกระนาขากระใหญ่
ขาตุกๆเนาะอ้ายเนาะ
แม่นเบิดหรือบ่น้องเพชร
แม่นจ้ะ
อีกเด้อครับ
พูดหัวใหม่พุ่น ปื๊ด
พี่
คักเนาะ
แม่นเบิดเลยครับผมนี่ดอกงามๆงามๆเลย
สามดอก
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับบ่ทันได้เอิ่นอยู่มื้อนี้ ครับผม เป็นเห็ดเผิ้งข้าวดงเด้อครับงามๆครับผม สวยๆอ่ะเก็บมา
พี่อ้าย จุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ
ครับมาพอใกล้ๆกันนั่นละ ห่างกันบ่เพราะว่า
ผมเคยเก็บเนาะ
เก็บเที่ยวก่อน ก็เที่ยวนี้ก็คือจังส่งห่างๆกว่าเที่ยวก่อนครับผม
เดี๋ยวก่อนออกหลายโพด
เที่ยวก่อนนี่โอ้ยโพด
จนได้ขาน
กำลังออกบ่จัง
น่าสิแม่นเพราะว่าดอกน้อยหลายอยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าหาเห็ดนอนของเพิ่น
แม่นจ้ะมาพอกันในวันที่ 11 พฤศจิกายนพ.ศ. 2568เด้อจ้ะ
ครับผมมา
ขึ้นมาหอดป่ากับตีหาแล้วเนาะ
ตีหาครับผมครับผมพิกัดไม้ครับผมบ้านน้องเม็กตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
แม่นจ้ะ
มาพอเห็ดงามๆแล้วครับ
แม่นจ้า
เพราะว่ามาตามหาเพิ่นนี่ละเอ้าเก็บเลย
ดอกแรก
ดอกแรกแหกมานครับเป็นเห็ดผึ้งข้าวดงครับผม
แม่นจ้ะ
บ่แม่นดอกแรกแหกมานจุ่มซะ เนาะ
จุ่มแหลกคุณอายอู้ตั้งโจโคสองดอก
ไป ครับ
เห็นบ่เห็นบ่
บ่เหลือ เก็บเลย
นี่ดอกก็ดีแกงแสบเนาะจ้ะ
แม่นครับ กะแนมยากแน่ครับผม
แม่นจ้าดอกเป็นสีดำเนาะจ้ะ
แม่นครับ
อุ้ยเปื่อยว่ะ กำลังเนาะอ้ายเนาะ
แม่น กำลังจะใหญ่ วิธีสาม
ไป
สามดอกด้วยครับ
ดอกพอดีจับเลย
เกือบแจ้งแล้วนะครับตอนนี้ก็ตีหาแล้วครับ
ปาดดอกนี้เนาะจ้ะ
งามๆเนาะ
อุ้ยอุ้ยนี่ดอกหนึ่ง
มาพอขาลายเลือดงามๆครับผม
ขาเป็นเนาะจ้ะ
ใส่พิเศษใส่งาม
ปาด
ดอกใหญ่ดอกหนา
ปาดขา อุ้ย
คักเนาะ
แม่นจ้ะ กำลังสอดเนาะ
แม่นครับ สีงามครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกบานดอกงะเพิ่น
ออกมาออกก่อนหมู่
ตัวเพิ่นดอครับผม
สองหมดเลยอ้าย
มีแนวกัด
ตัวจ้อเก็บเหรียญ เหลือแต่ขา นี่ จุ่มใหญ่เติบเนาะจ้ะ
จุ่มใหญ่
แม่น เพิ่นเก็บเหรียญก็หลายเนาะ โอ้ยดอกเพิ่นหน่อยเนาะ
งามเนาะ
แม่นจ้ะแดงให้คัก
ใกล้จะแจ้งแล้วครับผม
โอ้ย ตุกปุก
จะดอกงาม
แม่นจ้ะ
หนึ่งดอกนึง ขึ้นค้างใหม่
อุ้ยเป็นสันอยู่นี่
นั่นดิดอกหนึ่ง นั่นละ
ไปเลยก่อน เอาได้บ่ดอก
ได้
บวม
บวม
จ้าทูน่ะได้
มา เห็นบ่เนาะครับแจ้งแล้วเด้อครับ แจ้งแล้ว ลบลบ เก็บเลย
ดอกหน่อยเพิ่นนี่แม่นเบิด ดอกยังน้อยแน่นะจ๊ะ
แม่นครับ มา ดอก กำลังออกกำลังงามครับผม
แม่นจ้ะ
โอ้กำลังขึ้นแซวเลยโอ้ยดอกไงก็มี
เอาดอกนี้ก็
เอาที่ละ มา ของไงของไง
นี่นี่นี่ป้าดขา
ของไง มันหน่อยมันกำลังขึ้น นี่นี่นี่
นี่ล่ะ
ตุ๊กปุ๊กติ๊กติ๊กอยู่ สามดอกเรียง ยังมาขั้นใหญ่อยู่ครับ มืออื่นเนาะ
แม่น
แจ้งแล้วเด้อครับตอนนี้ ครับขั้นออกมาแปนแน่นี่ก็แจ้งจากป้างครับผม
ขา
อู้คือดอกงามพี่ดอกหนึ่ง นี่
เอาไปได้ดอกนี้
ได้บ่
ดอกนี้เอาได้ปื้ย
คักเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นี่นี่จูมเพิ่น โอ้สองคนหนึ่ง นี่เนี่ยเก็บเหรียญกับปันนะ
แม่น ใช้อีกดอกหนึ่ง
พี่อยู่ คัน
แนวเก็บเหรียญ
เข้าป่ากับหกคือเก่าเด้อครับ กระมือคือเก่า
เขาป้าอาจจะได้ใส่ไฟซอยเนาะจ้ะ
ครับเขาดงก็เริ่มไต่ไฟคือเก่าครับผมเพราะว่า มืด ทั้งไต่ยังแนมบ่ทันสอดครับผม
อุ้ยอายดอกนี่ ดอกนี่
คักบ่
คักแล้วบนขา
ครับยังใส่ไฟซอยอยู่เด้อครับ
ขา
อุ้ยดอกเดียวบ่
บ่หูว่าเนี่ยหา
เอาหาเบิ่ง หาเบิ่งแค่นี้แล้วก่อนเห็นแล้วครับบาด เห็ดผึ้งไข่ครับผม
ขา
กำลังออก
จ้ะ
กำลังงามๆ
ขาตุกปุกดีเนาะ อุ้ยขาใหญ่
นี่ครับสองดอก กี่ดอกนะ
สาม
ดอกไงเพิ่นก็มี
เอาดอกนี้ก่อน พูด
นี่ดอกไง
นะ
นี่เลยดอกไง
เห็นดู
พูดไม่ใช่อีก
พูด
ยังไม่เปลี่ยนยางมา
เนอะบ่ได้แนมเลย
ก็บ่เห็น
ปื๊ดดอก
แอบเบิ่งมาเห็นบ่
อุ้ยดอกนี้นะจ๊ะ
โอ้แห้งเนาะ
สี่หาดอกหน่อย
จุ่มนี้ครับดอกงามๆครับผม
แม่นจ้ะเอาดอกนี้ก่อนอ่ะ
ใช่
นี่
ดอกหน่อยบ่
แม่นจ้ะ
ของงาม
อุ้ย
ของงามครับผม
ขา
ดอกกระนาขากระใหญ่
ตุกปุกเนาะไอ้เนาะ
งามครับ แม่นเบิดหรือบ่น้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
อีกเด้อครับ
พูดหัวใหม่พุ่น ปื๊ด
พี่
คักเนาะ
แม่นเบิดเลยครับผมนี่ดอกงามๆงามๆเลย
ขาใหญ่ๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เอ้ยจุ่มนี่ ขาเป็นขาสามดอก
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเนาะ
คักเนาะ แม่นจ้ะ
เก็บเห็ดงามๆน้ำหลูกน้ำหลานเด้อครับบ่ทันได้เอิ่นอยู่มื้อนี้ ครับผม เห็ดเป็นเห็ดเผิงเขาดงเด้อครับงามๆครับผม สวยๆอ่ะเก็บมาเลย
พี่ไอ้ เอ้ยขา
ครับ
ตุกปุก
ปีดอกหนึ่ง
สอง
ครับ
พี่อ้าย
ยาวเลย โอ้ดอกงามแท้
โอ้ยดอก
สวยนะฮะ
แม่นจ้ะ โอ้ย ขา
สีงามเนาะ ปีสองดอก
ใช่ กำลังหน่อย
หลังบ่จังหวะ
แม่นจ้ะนี่น้อยๆกำลังขึ้น
มันหน่อยก็มี
นี่ จุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ
ครับมาพอใกล้ๆกันนั่นละ ห่างกันบ่เพราะว่า
ผมเคยเก็บเนาะ
เก็บเที่ยวก่อน แต่เที่ยวนี้ก็คือจังส่งห่างๆกว่าเที่ยวก่อนครับผม
เดี๋ยวก่อนออกหลายโพด
เที่ยวก่อนนี่โอ้ยโพด
จนได้ขาน
กำลังออกบ่จังหวะ
น่าสิแม่นเพราะว่าดอกน้อยหลายอยู่ กำลังวิดตองเนาะ
นี่ก็มี
นี่ ไป
ยังหน่อยๆอยู่
สีแดงขาหลาย
ดอกนี้ เปิดดอกให้แน่
อุ้ยขา
ขางามเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยขาเพิ่นเนาะจ้ะ
โพดเนาะ
ขาลายเลือดเด้อจ้ะ
โอ้ยจะเป็นโพดจะเป็นโพ
ยังแข็งอยู่
บ่เอาดอก โพดหยังโพดหยังความเฮ็ด โพดดอกหนึ่งเอาบ่ได้โอ้ แม่นบ่น่ะ
เอ้ยเพิ่งข้าม
นั่นแหละโอ้
บ่เอาดอกเนาะ
โพดจึงปืนคือ
ได้ล่ะ
โอ้
เอาดอกง่ายบ่
เอาโลดนี่
โอ้ยพุ่น
เอาโลด
เอ๊ะ
เอาไปแกง
แกงแซ่บ
แกงให้อันซุ่มเพิ่นเคลียร์เขาซอยกินบ่คือจังไดแซ่บบ่
แซ่บเอาโลด
แกงกินหลายๆคนเอ้าเขาก็เคี่ยวท่านแล้วอยู่ครับ เอ้าบ่ทันแห้ง
จับบ่ได้
เอาตัวใดเอาได้เอาบ่ได้ก็อย่าเอา หาเบิ่งแค่นี้ละ
บ่ได้เด้อ
เอานี่ก็ได้ โอ้งามอยู่
บานเบิด ขาตันอยู่แล้วเนาะตัวนี้เอาบ่ได้
ปูนขาลายอยู่ทางนี้
ไปเอา ตูมเห็ดขาลายเลือดเด้อจ้ะ ขาเพิ่น ป้าดตูมนี่
งามเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยตูมเพิ่น หลายดอกอยู่เด้อจ้ะ
ไป
มาพี่
ฮะ
พี่
เอาผลก่อนบ่
งานเบิดจ้ะ
เดี๋ยวไปก่อนจ้ะ โอ้บ่เห็นเลย เอ้า
อุ้ยขา
ขา
นี่นี่นี่มันป่า
เก็บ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 โหลด ไม่เห็นดอก
ตาดีได้ เอาได้บ่
พี่โง่มากพี่ ว่าสิมาเอาดอกนี้ได้บ่หั่น นี่ งามนี่ ผ้าเจิดขึ้นมาพี่
เดี๋ยวขามนะจ๊ะ โอ้ย
ขาโกน เพิ่นว่าเฮ็ดขาโกนตัวนี้
เอาบ่ได้
ขั้นออกโดนนี่โกนเอาโลด
อุ้ยหลายค่ะ เขา
เอาเบิด
มาพี่
เห็นบ่เห็ด อ่ะเก็บเลย
นี่ดอกนึง
เก็บมา
ตูมใหญ่
ใส่ตูม
นี่ละ จุ่มนี่ลายดอกอยู่เนาะจ้ะ
อ่ะพี่แม่ เพิ่น
หลายดอกอยู่
เอิ้นมาเก็บเห็ดอันนี้บ่
แม่น
ได้ยินแต่เสียงเอิ้นเฮ็ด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 คือหยังวะ เอ้าใส่ละลายดอก อยู่ใส่อีก
นี่
เห็นนำได้
ดอกใหญ่
ของผู้อั่น หาอยู่ทางหนึ่ง
อุ้ยขา อุ้ย
ขางามครับ
พี่ดอกนึงอ่ะ
ใส่
ออกห่างกันเนาะ
คือห่าง โอ้เห็ดนี่ออกห่าง
อุ้ยขา
ห่างแต่ว่าดอกงาม
แม่นจ้ะ
เบิดแล้วบ่
จังได้ดอกนี่
ได้บ่
ได้ได้ได้ ปาดแดงขามดอกนี่
งามเนาะ
ตุกปลูกดีเนาะอุ้ยขาตันพร้อม
ได้บ่อู้ได้ รุ่นขาเตี้ย
แม่นจ้ะ ปาด เอาได้เบิดบ่ล่ะโอ้ย
ตัวใดเอาบ่ได้ก็อย่าเอา
ได้สองดอก
ตัดออกหลายๆเลย
ขา
ขาลายเลือดต่อครับผม คมเดียวกัน
ผีดอกไม่ได้
ใส่ ดัดเลยได้นี่ เนาะ
สามดอก ปวก เอาบ่ได้
เบาบ่
บ่
เบาจ่อยขึ้นไปดอกหนึง แม่นเอาโหลดได้นี่
แม่น เอ้ยค่ะ
ส่วนมากออกแต่ในป่ากอครับเห็
แม่นจ้ะ
ดเพิงไข่ด้วยครับ
ปาดดอกนี้เนาะจ้ะ
ขาโยกดีเนาะ
แม่น
ขาลายเลือดเด้อ
แม่นจ้ะ
เห็ดผึ้งขาลายครับผม ว่าบ่ดอก
เอ๊ะ
บ่เห็นแล้ว
อะไรล่ะ
อันนี้ เอาก็เห็นเอ้า
โอ้นี่
โอ้ย
อุ้ย
เห็นละ
พี่
<laughs> บ่เห็นเพิ่นว่า อันเห็นเก็บโหลดคน
บ่ไหวได้เนาะ
ขานี่เอาบ่นี่
ใจละ
นี่เด้
นี่แนวเก็บ
ผู้เพิ่นมือหน่อยละเก็บเหรียญ เพิ่นเก็บเหรียญ บ่าวมือหน่อย
แม่น
เจ้าจอ แม่นเด้อ เจ้าจอเก็บเหรียญ
เก็บแต่ตุ่มๆถึงตัวเนาะ
หาเก็บแต่งามๆได้อเพิ่น
อุ้ยขา
งามคักเนาะเนี่ย ขาผู ขาหัก
มันขาหักนะขาผู
ขาผู
นี่ตัวสีงาม
งามบ่ นี่บ่นั่น
ขาหักไหม
โอ้ยเพิ่นนั่นเลย
ผู้เพิ่นมือหน่อย
มือหน่อยมือน้อย
เก็บบ่กินเด้
เก็บเหรียญเด้อครับ
เก็บเหรียญเนาะ
หักจ่อย
โอ้ยขาเพิ่นเนาะจ้ะ ขาลายเหลือเนาะจ้ะ
แม่นครับ
โอ้ยสีสันเพิ่นเนาะจ้ะเฮ็ดหน้าม่วงเด้อจ้ะ
ลงมาเขาลานแล้วครับ
อวยเนาะจ้ะ
อวยไปตากเขาครับผม ฝนกระตกห่ำเมื่อวานนี่โอ้ยเขาก็เปียก ครับผมก็ได้เวลาอวยแล้วครับ
แม่นจ้ะมือมานเนาะจ้ะ
เพราะว่าลูกหลานก็ จะลงไปตากเขาเด้อครับ
แม่นจ้ะ
แต่ขันหาโดนวันนี้
ก็สิได้อยู่เนาะอ้ายเนาะ
ก็สิได้อีกหลายกว่าเก่าอยู่ครับแต่ว่า
ฝ่าไปตากเขาเนาะจ้ะ
ครับตากเขาว่าหันแหลเมื่อวานกับฝนห่ำช่วงแรงๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่ลงมาเต็มหมากโอ้ย เรียกต้นเขากับปัน
<laughs> มื้อนี้ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดเผิงเขาดงเนาะจ้ะเห็ดเผิงขาลายเลือดเนาะ
ครับผม
เห็ดเผิงแดงขามเด้อจ้ะก็สิเป็นเห็ดรวมๆละจ้ะ
ครับ
ก็ได้ตาบางใหญ่เนาะจ้ะ
ครับ เห็ดเผิงแดงข้ามเห็ดข้าวดงเห็ดขาลายเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับมื้อนี้ก็มีอยู่3เห็ดครับผมเห็ดหน้าม่วงหน้าแลน2ดอก จะไปแกงกิน ครับผมกะ ข้าวดงกะกำลังงามๆครับผม คือว่าบ่ทันมีดอกบานเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
ครับก็งามก็สวยอยู่ครับสุดยอดอยู่
แม่นเพราะว่าบ่ทันมีดอกเถาเลยเนาะจ้ะ
ครับก็ยังงามมื้ออื่นก็
อาจสิได้เล่มอยู่เนาะ
ครับก็จะขึ้นมาหาลองเบิ่งอยู่ว่าสิยังบ่เนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกๆการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ทั้งในและต่างประเทศครับผมก่อนเสียลาพาจากกะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไว้โดนๆครับผม สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ